หลังจากที่เราเปิดตลาดได้ประมาณสามเดือนนะคะเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปแข่งขันในรายการปัญญาตลาดแตกนะคะของคุณปัญญานิรันดร์กุลนะคะเราก็ได้แชมป์มาสามสมัยพ่อค้าแม่ค้าเราไปแข่งนะคะได้แชมป์มาสามสมัยนะคะก็เป็นหน้าเป็นตาของตลาดแล้วนะคะในในงานก็จะมี จะมีรูปนะคะที่เราเข้าเข้าไปแข่งเนี่ยมาโชว์ด้วยนะคะชวนคนที่สนใจนะคะในการ แข่งขันนะคะในการประกวดบอนนะคะก็ก็ขอเชิญนะคะเรามีทั้งมืออาชีพมือสมัครเล่นนะคะลองดูซิว่าการที่เราเลี้ยงบอนเนี่ยการที่เรารักบอนเราได้มีโอกาส เอามาโชว์เนี่ยนะคะอาจจะมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับไปนะคะแล้วก็ขอเชิญชวนนอกจากบอนนอกจากต้นไม้หลายๆอย่างแล้วยังมีอาหารมีโซนอาหารมีโซนสัตว์เลี้ยงนะคะมีกิจกรรมบันเทิงหลายๆอย่างนะคะมีการ ออกบูธหารายได้เข้าเพจ หมาแมวนะคะหมาแมวจรจัดของอำเภอบ้านฉางงานของเราหลากหลายนะคะคนไหนที่ชอบต้นไม้นะคะมาครอบครัวต้นไม้ก็แยกกันไปได้นะคะก็ไปดูต้นไม้แล้วก็มีซุ้มอาหารนะคะมีโซนอาหารมีโซนสัตว์แปลกกิจกรรมให้ให้ชมหลากหลายก็เดินเลือกดูเลือกชมกันได้เลยนะคะเส้นทางนะคะท่านมาจากกรุงเทพหรือจะมาจากต่างจังหวัดนะคะท่านขึ้นมอเตอร์เวย์แล้วก็ลงด่านเขาชีโอนนะคะลงมาเสร็จเราก็จะยูเทิร์นอยู่ที่หน้าเคปาร์คแล้วก็จะมาเลี้ยวแล้วก็จะอยู่ซ้ายของเราตลาดเราจะอยู่ซ้ายมือนะคะมองเห็นเลยค่ะอยู่ริมถนนเลยนะคะแล้วก็จะมีตุ๊กตาโบกนะคะมีธงมีอะไรสังเกตตรงนั้นได้เลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะคะแล้วก็สำหรับ ตลาดของเรานะคะก็จะเป็นตลาดต้นไม้ใต้ร่มเงาปาล์มนะคะมีร้านกาแฟชิโอนคาเฟ่นะคะก็จะมี จะมีมุมนะคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะซึ่งเราจัดไว้ บริเวณหลังร้านกาแฟนะคะก็ มีการมามาดูการบำบัดน้ำนะคะซึ่งน้ำที่ที่เสียแล้วเราบำบัดแล้วก็สามารถใช้ใช้ได้นะคะก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างก็ขอเชิญชวนนะคะเดินร่มใต้ร่มเงาปาล์มนะคะไม่ร้อนนะคะต้นไม้เขาชีโอนค่ะ
ผมนาวาเอกประภาสกองคำนะครับก็ ช่วงที่ผ่านมานะครับเกี่ยวกับ บอนสีของเราก็คือ เราว่างเว้นมานานแล้ว ไม่ได้เคยจัดประกวดไม่มีกิจกรรมอะไรต่างๆเลยนะเนื่องจากสถานการณ์โควิด นะครับก็มาเริ่มต้นจากที่สมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเขาจัดครั้งแรกที่กรุงเทพ เมื่อสามเดือนที่ผ่านมานะครับก็ได้มาคุยกับคุณหลานคุณสุนิสา เมื่อเรามาจัด ตลาดต้นไม้ชีโอนตรงนี้แล้ว สมควรน่าจะมีจัดประกวดดีไหมอะไรต่างๆแต่คุณหลานก็บอกโอเคชอบเลยแล้วก็ทางผมเองก็เลย ติดต่อทางสมาคมบอนสีซึ่งซึ่งผมเป็นคน ตัวเล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆจากสมาคมบอนสีหรือคนเก่าๆอะไรต่างๆเสร็จแล้วก็เราเคยเล่นบอนสีด้วยกันมาเมื่อผมเล่นมาสามสิบกว่าปีแล้ว ใช่แล้วก็เลยบอกเอ้า เมื่ออย่างนี้เสร็จแล้วเรามาจัดสักเที่ยวหนึ่งก็เริ่มได้ได้จุดประสงค์มาจัดตรงนี้ ได้โคกับทางสมาคมได้โคกับลังบอลต่างมาก็เลย เลิกอันเดียวเอาวันนี้แต่เขาชีโอนเราสัตว์พื้นที่สันเหตุที่บ้านฉางระยองจันทร์พื้นที่ตรงนี้มันศูนย์รวมเลย คนรวมชมรมรักต้นไม้ทั้งหลายเนี่ยมาศูนย์รวมกันก็เลยได้วันนี้ขึ้นมาจัดกันพอจัดกันเสร็จแล้วก็ในวันที่จัดประกวดน่ะ ถึงครั้งนี้ที่ว่างเว้นที่คุยว่าว่างเว้นมานานจัดแล้วเนี่ย เราเป็นครั้งที่สองเลยครับที่จัดในประเทศไทยเราตรงนี้แล้วก็เลยก็ วันนั้น งานจะเริ่มสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ากิจกรรมแต่ละวันสิบเจ็ดก็มี สิบแปดก็มีสิบเก้าคือไฮไลท์ใหญ่สิบเก้าก็คือจะมีรังบอนสีต่างๆจากประเทศไทยเลยทั้งหมดเลยใต้ก็มา ทางเหนือทางอีสานมาหมดเลยครับในโซนทั้งกรุงเทพไปเล่นทั้งหลายนี่มากันหมดจะเยอะมากกว่านั้นบอนสีเราจะเห็นแบบลานตาคนพื้นที่เราจะไม่เจอได้เห็นต่างๆที่มีแต่เพราะที่อื่นเสร็จแล้วเราก็แทบไม่ได้เจอไม่ได้ไปหากันเลยเมื่อมาเจอตรงนี้เสร็จเราก็จะเห็นว่า เราเห็นตรงนี้เสร็จแล้วเลยจัดประเภทว่านักเล่นมือใหม่เราก็จัดให้มีแบบเครดิตมือใหม่ขึ้นมานะครับมืออาชีพทั้งหลายเนี่ยเขาก็จัด มันมีทั้งหมดสองสองชนิดนะครับก็คือเหมือน มืออาชีพเขาก็จะมีเก้าประเภท มีประเภท ความสูงไม่เกินสามนิ้วห้านิ้วแปดนิ้วแล้วก็ไม่จำกัดความสูงตั้งแต่ ใบไทยใบยาวใบกาบใบไผ่ บอนกอนะครับพวกนี้เนี่ยมือนี่มืออาชีพเขาจะรู้กันเลยเขาจะมาแข่งขันลังใหญ่ๆก็จะมาสู้กันแบบ สุดๆกันเลยไม้เนี่ย ทุกคนอยากจะมาโชว์อยากมาเห็นแล้วก็จะเห็นตรงนั้นส่วนเครดิตมือใหม่ก็จะมีสามประเภทนะครับไม่เกินแปดนิ้ว นะครับจัดแยกต่างหากไม่เกินแปดนิ้วเกินแปดนิ้วแล้วก็บนกอ ทุกอย่างจะมีถ้วย วิชาการก็คือ เริ่มตั้งแต่วัน คือในในในพื้นที่ตรงนี้เราเลยนะพิธีกรก็จะคุยจะเรียกจะเชิญจาก จาก สวนบอนต่างๆมาพูดมาคุยกันเทคนิคในการผ่าบอนอะไรต่างๆก็จะมีกิจกรรมอยู่แล้ว การเลี้ยงการดูแลการบำรุงรักษาการอะไรต่างๆแต่นี่ก็จะเชิญระดับปรมาจารย์ทั้งหลายเลยมาพูดคุยไม่ได้เว้นเลยแต่ละวันนะครับแต่ที่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าวันที่จะ จากคุณคุณป้าน้อยอาจารย์น้อยนั่นแหละก็จะมาค้ำคือเครดิตมือใหม่นี่จะไม่รู้เลยค้ำบอนยังไงให้มันดีไม่ดีนะครับแล้วก็ได้ตรงนี้ มาสอนเทคนิคการค้ำบอนศาสตร์ในการค้ำศาสตร์ในการผ่าบอนผ่าเป็นยังไงแล้วผ่าทุกชิ้นผ่ามาแล้วจะได้ไม่เสียไม่อะไรต่างเลยยังไง และวันนั้นก็รู้สึกว่า คนที่ผสมบอนสีเก่งที่สุดคือสวนป้อมแก้ว คนที่ผ่าบอนเก่งที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ผมยกให้เลยว่าต้องสวนมาลัยทอง ส่วนคือสมสวนที่มือที่ว่าเกจิที่ผสมแต่อยากต้องการได้สีอะไรก็คือสวนป้อมแก้วแน่นอนเขาก็มาวันนั้นก็จะมาให้ความรู้กับ มวลสมาชิกเราใหม่หมด มีแนวความคิดไว้ว่าพื้นที่สัตหีบเราจะมีตั้ง ชมรมบอนสี เพื่อจะให้ถ่ายทอด ความรู้ ให้กับนักเล่นมือใหม่อะไรต่างๆเสร็จแล้วก็อยากจะเชิญชวนคนที่มีใจรักในบอนสีนะครับก็อยากมาชมตรงนี้มาชมในงานจะได้เห็น ภาพมันเป็นยังไง เราจะบอกแนะนำยังไงอะไรต่างๆก็อยากจะเชิญเชิญชวนนะครับ มาดูว่าราชินีไม้ใบที่ว่าที่สวยที่สุดมันเป็นยังไงมาเจอตรงนี้ราคาแพงที่สุดมาเจอตรงนี้ นะครับ
ในงานนี้นะคะพีทเป็นหนึ่งในผู้ช่วยเป็นผู้ร่วมกิจกรรมบอนสีที่จะเกิดขึ้นถึง สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มิถุนายนนะคะคร่าวๆในเรื่องของกำหนดการนะคะวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ยงานจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ เก้าโมงถึง สามทุ่มในส่วนของกิจกรรมนะคะก็คือว่าในช่วงเช้าเนี่ยเราจะมีสวนของเกจิอาจารย์เนาะคือสวนอาจารย์วิลาสวนป้อมแก้วแล้วก็อาจารย์มงคลที่อยู่ทางบางแสนนะคะมาโชว์ในเรื่องของลูกไม้แล้วก็แนะนำการให้การเลี้ยงบอนการผสมบอนในมุมของเกจิอาจารย์ที่อยากจะมอบเหมือนเกี่ยวกับความรู้ให้กับผู้ที่เข้าชมวันแรกเนี่ยพอมีกิจกรรมทางสามสวนเนี่ยค่ะจะกินตั้งแต่ช่วงเช้ายันช่วงบ่ายเลยคือเราสามารถพูดคุยได้คนที่เข้ามาค่ะก็สามารถที่จะเหมือนแบบสอบถามเนาะวิธีการเลี้ยงจากเหล่าอาจารย์ได้เสร็จแล้วในช่วงเย็นนะคะตรงบริเวณคาเฟ่ใช่ไหมคะก็จะมีการสอนโยคะตอนคืนก็จะมี line dance แล้วก็จะมีในส่วนของรถออฟโรดในช่วงของแสงสีในช่วงกลางคืนอันนี้คือกำหนดการของวันที่สิบเจ็ดในส่วนของวันที่สิบแปดนะคะในช่วงเช้าเนี่ยค่ะจะเป็นการสอน ค้ำไม้ค้ำบอนสีจากอาจารย์ป้าน้อยเจ้าของพัทยาก่อร้านเศรษฐีเมืองชนคือคนที่เล่นบอนสีจะทราบดีอะค่ะว่าจริงๆแล้วบอนสีเป็นไม้ที่มีศาสตร์การค้ำไม้ซึ่งศาสตร์นี้ค่ะมันไม่ได้ส่งต่อแบบใครที่จะเรียนรู้ได้มันต้องเป็นอาจารย์ที่เขามีฝีมือเนาะแล้วก็เหมือนแบบอะไรอะ สอนมาเป็นรุ่นต่อรุ่นอย่างเงี้ยค่ะช่วงเช้าจะเป็นป้าน้อยช่วงบ่ายเนี่ยค่ะจะเป็นอาจารย์มงคลเจ้าของอาสงไขยและรักเอยอันเนี้ยอาจารย์นะคะจะให้เกียรติสอนผ่าในสไตล์ของอาจารย์ทุกคนที่เข้ามาก็สามารถเอาบอนสีนะที่บ้านตัวเองอ่ะมายืนเรียนกับอาจารย์ได้เลยและพิเศษไปกว่านั้นคืออาจารย์นะคะจะแจกชิ้นเนื้ออาสงไขยกับรักเอยซึ่งราคาในตลาดตอนนี้ก็ยังแตะหลักหมื่นก็อยากจะแนะนำทุกคนมาพอในช่วงกลางคืนนะคะเราก็จะมีดนตรีสดจากน้องอ่าน้องที่ได้รางวัลกิ๊กดูคนนี้ค่ะเขาจะมาทำคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเล็กๆที่นี่ด้วยค่ะส่วนวันอาทิตย์วันนี้เป็นวันที่พิเศษหน่อยก็คือว่ากิจกรรมประกวดบอนสีของสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเราจะรวมอาจารย์ทั้งหมด สี่ถึงห้า ท่านนะคะของทางสมาคมบอนสีรวมถึงนายก สมาคมบอนสีด้วยคุณพันเอกวินัยพุกศรีสุขเนี่ยค่ะเข้ามาร่วมการตัดสินร่วมการให้คะแนนแล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์พิเศษก็คือว่าหลักเกณฑ์การให้คะแนนเนื่องจากว่าทุกๆปัจจุบันนี้ค่ะผู้ที่สนใจในบอนสีเยอะบางทีการได้รับฟังจากทางอาจารย์จากทางนายกเองเลยว่าเกณฑ์การตัดสินเป็นไหนมันการพัฒนาตัวเองวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นนักผสมที่ติดหนึ่งในประเทศไทยก็ได้อันนี้เราก็เลยอยากจะเรียนเชิญนะคะทั้งสามวันในวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่พิเศษอยากจะบอกทั้งคนในพื้นที่และคนนอกพื้นที่นะคะว่า ถ้ามองในมุมบอนสีก่อนเนาะเราเข้าใจดีว่าเกจิอาจารย์ที่เขาเล่นบอนสีมาระยะเวลาตั้งแต่เกือบแบบ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีอะค่ะ บางท่านนะเขาไม่ได้ออกโซเชียลบางท่านไม่ได้ออกตลาดนัดหรืออะไรเขาอยู่ที่สวนบางคนนี่คือแบบกาญจนบุรีราชบุรีบางไทรมันค่อนข้างไกลครั้งนี้เรารวมตัวสวนทุกสวนเลยยกยกตัวอย่างนะคะสวนอาจารย์วิรัตนะคะสวนอาจารย์ป้อมแก้วจากราชบุรีนะคะมีสวนป้าน้อยจากบางแสนสวนอาจารย์มงคลจากบางแสนค่ะ อันนี้คือรวมเกจิอาจารย์มาเลยรวมถึงอาจารย์สมคิดด้วยหนึ่งในคณะกรรมการหลักของสมาคมบอนสีอยากจะเรียนเชิญผู้ที่มีความสนใจที่ได้รับข่าวสารในวันนี้อยากให้เรียนเชิญมาเพราะว่าการที่ได้เจอเหล่าปรมาครูเหล่านี้ค่ะมันไม่ใช่แบบไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ได้เจอการที่จะเดินทางไปแต่ละที่แต่วันนี้เรารวมทุกคนมาอยู่ที่นี่รวมตัวทั้งหมดทั้งหมดเลยคนทุกคนที่เล่นบอนสีค่ะแบบเออต้นชายชนเรายังไม่รู้เนาะบางคนรู้แล้วบางคนยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ผสมวันนี้เขาก็มาด้วยเจอเจ้าของจริงๆเจอคนจริงๆเจออาจารย์จริงๆแล้วทุกคนนะพร้อมที่จะให้ความรู้ฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนนะคะมาที่งานนี้มีถึงสามวัน สิบเจ็ดถึงสิบเก้า แล้วแต่ละวันนะคะนอกมีกิจกรรมทั้งหมดเลยนอกจากบอนสีเรายังมีกิจกรรมอื่นๆด้วยคนที่เข้ามาเที่ยวอ้าวคุณพ่อสนใจบอนสีอาจจะแบบอยู่แค่บนเวทีคุณลูกคุณภรรยาสามารถไปเดินช้อปปิ้งได้รวมถึงมีโซนคาเฟ่ไปถ่ายรูปมีก๋วยเตี๋ยวห้อยขาอีกต่างหากเพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันไม่ใช่แค่งานประกวดแค่บอนสีแต่มันเป็นมหกรรมที่ร่วมมือกันของหลายๆฝ่ายอยากให้ทุกคนนะคะมางานนี้กันเยอะๆนะคะ
ในส่วนของร้านค้ามีทั้งร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายต้นไม้ อุปกรณ์เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ท่านใดสนใจติดต่อทางผมได้นะ ผมมีส่วนรับผิดชอบในการเกี่ยวกับล็อกและพื้นที่ ที่จะขายพื้นที่ในตลาดตรงนี้ครับสามวัน หนึ่งพันสองร้อย บาท รวมน้ำไฟครับ หน้าล็อกกว้างประมาณสองเมตรหกสิบ มีตัวเต็นท์ให้ทุกอย่าง ส่วนล็อกต้นไม้ก็มีเต็นท์ให้เหมือนกันครับ อ่าส่วนเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง สี่ สอง สี่ ก๊อฟนะครับ
อ่านะคะพิเศษสำหรับท่านที่อยู่ทางบ้านนะคะท่านอาจจะ ติดธุระมาไม่ได้นะคะสามารถชมการไลฟ์สดนะคะของ ทีมงานไม้เด็ดรายการไม้เด็ดของคุณอัตอัษฎาวุฒินะคะที่ได้ที่เพจของคุณอัตนะคะก็สามารถติดตามชมได้นะคะก็มีหลายๆเพจนะคะที่ติดต่อมาและที่จะมาไลฟ์ในตลาดของเราในวันงานทั้งสามวันนะคะขอเชิญชวนนะคะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าเชิญชวนมาเที่ยวงาน ประกวดบอนสีนะคะ ที่ตลาดนัดต้นไม้เขาชีโอนค่ะ